สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับผม Minecraft นั่นเองนะครับผมนะก็จาก part ที่แล้วนะครับผมนะคือผมก็ขุดหลุมหาเรื่องอะไรไปเรื่อยนะวันนี้ผมก็จะมาเขาเรียกว่านะ ขนทรัพยากรนะครับผมนะเพราะว่า part ที่แล้วที่ผมได้บอกไปว่าผมจะไม่แบบโผล่ไปพื้นดินแล้วนะครับผมนะคือผมจะอยู่แต่ใต้ดินนะไม่รู้เป็นไรคิดอะไรกูเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะซึ่งห้องนี้คือผมกะว่าจะเขาเรียกว่านะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับผมนะเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปแบบเอาทรัพยากรแล้วก็จะไม่ขึ้นไปอีกรอบแล้วนะครับผมนะเอาแบบรอบเดียวให้ครบไปเลยและตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบ อ่าไว้ขังพวกสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับผมแบบแกะหมูอะไรพวกนี้ที่แบบเป็นเนื้อไว้กินนะครับผมนะแล้วจริงๆคือผมอยากจะสร้างอีกห้องด้วยนะเขาเรียกห้องอ่าแปลงผักอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องขึ้นไปหาด้วยนะครับผมนะฮะโอเคที่ผมหาดูคร่าวๆนะที่ผมคิดไว้ก็คือไม่ได้ไปเยอะอะไรมากนะดินนะครับผมในดินบล็อกดินที่มันมีหญ้าแล้วกูจะหายังไงวะ ซึ่งคือผมต้องแบบต่อให้มันแบบลงมาข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมโอเคนะครับผมนะ คือ มันจริงๆมันก็สามารถที่จะขุดได้นะคือถ้าผมจำไม่ผิดคือมันต้องมี steel torch นะฮะคือตอนนี้คือผมยังไม่มีอ่าอะไรโต๊ะ enchant เลยนะครับผมนะก็โอ้โหหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ โอเคนะครับผมนะอันดับแรกคือผมจะโยงดินนะครับผมนะโยงดินให้มันมาก่อนก็แล้วกันนะสำหรับ part นี้ก็เฮ้ยเช้าแล้วสวย แล้วคือไม้ผมก็ขาดแคลนมากไม่มีไม้อะดูดิครับผม โอ้ยดินอยู่ใกล้อยู่ฮะเดี๋ยวผมจะโยงลงไปเลยนะครับผมนะอันดับแรกคือผมขอไปตัดไม้ก่อนก็แล้วกันเนาะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก อุ้ยถ่านเยอะเหมือนกันนะนี่ทำไปเล่นไป เดี๋ยวผมจะเอาต้นอ่อนไปด้วยต้นอ่อนต้นไม้อะ โอเคผมจะตัดไม้ทำอันนี้ก่อน creeper ระเบิดทีนี้ตายห่าเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องระวังฮะ โอเคเคลียร์ครับผม ดอกไม้จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะผมว่านะไม่ต้องเอาไปอ่ะไอ้เหี้ย เกะกะเอ้ยเอาไปก็ได้นะเอาไว้ตกแต่งอะไรประมาณนี้ คือแบบมันจะได้แบบไม่น่าเบื่อไงอยู่ใต้ดิน โอเคเดี๋ยวแกะนี่คือผมจะลากไปด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้คือผมยัง ยังไม่มีแบบอ่า ต้นหญ้าครับผมฮะอ่าได้ละต้นข้าวตอนนี้คือเมล็ดพันธุ์ได้ยังเนี่ย เมล็ดข้าวครับผมนะเดี๋ยวต้องเอาไปด้วยนะครับผมนะ ไอ้เหี้ยจะมืดอีกแล้วเนี่ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โหเมล็ดข้าวก็ไม่ได้สักที เฮ้ยได้ยากได้เย็นจังวะ เดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อนนะผมเล่น hardcore นะครับผมนะคือเอ้ยได้แล้วเมล็ดข้าวโอเคเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอนแล้วมาใหม่ โอเคเช้าละ เฮ้ยผมต้องทำอันนี้ด้วยใน shovel นะครับผมนะ โอเค เพื่อขุดดิน เอาไปสองอันเลยดีกว่าฮะ ผมว่ามันน่าจะพัง อันเดียวไม่น่าพอ โอเค ผมจะทำการเชื่อมดินนะครับผม ให้ ให้มันเขาเรียกเชื่อมหญ้าให้มันอันนี้ด้วย คือมันต้องรอเวลาด้วยนะ การทำแบบนี้นะครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เหล็ก <laughs> ตกใจหมดก็นึกว่าอะไร ทำไมเป็นหน้าตาแบบนี้วะ texture มันเปลี่ยนใหม่เหรอ ผมไม่ ไม่เข้าใจ ผมงง ขุดซะ โอเค ขุดดินกันดีกว่า ทรายนี่คือเอาไปด้วยไหม ไม่ต้องนะ อยู่ใต้ดิน เนี่ยผม ถ้าเราขุดไปเนี่ย คือมันจะเป็นดินโง่ๆเนี่ยนะครับผม เดินเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีแบบดินที่มีหญ้านะฮะ ซึ่งพวก อ่า แกะหรือพวกสัตว์เนี่ยมันจะกินหญ้าเป็นอาหารนะครับผมนะ ไม่งั้นมันจะไม่โต เอ้ย หรือโต เมื่อก่อนมันโตได้นี่ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือแบบว่าแค่ยัดอาหารไปมันโตเลยครับผม ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว ดินนี่ต้องเอาไปเยอะๆเลย เพราะว่าต้องใช้หลายอย่างมาก ใต้ดินมันก็มีนะ แต่ว่าไม่รู้จะขุดหาเจอเมื่อไหร่เลย part นี้ก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับผม เตรียมของลงไป เราจะไปโผล่ขึ้นมาบนผืนดินอีกแล้วฮะโอเค โอ้ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ สแต็ก ก็ถือว่าเยอะนะ ผมขุดพังสองอันเลยฮะตอนนี้ โอเค ระหว่างที่ผมจะไปหาอุปกรณ์ก็คือผมจะเชื่อมดินไว้รอ คือมันต้องใช้เวลานะอย่างที่บอกไปนะครับผมนะ ในการแบบลากเขาเรียกเชื่อมหญ้าให้มันอันเนี้ย อันนี้นี่แต่ตรงนี้เลย โอเค มาเลยเพื่อน เชื่อมลงมาเกะกะนิดนึงนะฮะ แต่เราก็จำเป็นต้องใช้ โอเค ถ้ามันเชื่อมมาถึงตรงนี้ได้ก็สบายแล้วครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราก็สามารถเชื่อมไปฝั่งนู้นได้อยู่เหมือนกัน โอเค สิ่งที่จะทำต่อไปนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อน เอ่อ โอ้ยเหี้ยของแม่งเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะคราฟกล่องก่อนแป๊บนึงโอเค เผาเหล็กรอแล้วก็แล้วกัน ไอ้เหี้ยบ้านกูแม่งทำไมมันรกอย่างงี้วะ <laughs> โอเคเก็บของก่อนมีต้นหญ้าแล้วอันนี้เดี๋ยวเจ้าเออเขาเรียกว่าจำเป็นต้องเอาไปเยอะๆนะครับผมต้นหญ้าเนี่ยต้นไม้มีแล้วหนึ่งครับผมนะฮะตอนนี้ผมต้องการเมล็ดข้าวนี่หว่าเขาเรียกอะไรนะข้าวอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขน part นี้ให้เสร็จเลยนะครับผมนะคือจะไม่เสียเวลาละ part หน้าก็แบบเริ่มต้นเอาแบบชีวิตรอดในใต้พื้นพิภพเลยคุยทำอะไรว่าลงลืมอ๋อเคียวครับผมโอเคโอ้จะมืดอีกแล้วเหรอใช่ปะนี่โอเคต้นพวกนี้มัน drop หญ้าเปล่าวะไอ้ drop อันนี้ปะนี่เมล็ดข้าวเอ้ย drop อยู่เฮ้ยสวยโอ้เฮียแถวนี้มันไม่มีต้นโอ๊กเลยวะต้นขาวผมเอาไปแล้วต้นดำเอาไปยังวะน่าจะเอาไปแล้วมั้งเออไปเอาต้นดำก่อนแล้วต้นโอ๊กอีกโอเคสามต้นไม้คงไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นแล้วมั้งผมว่าอุ้ยนี่ไงต้นโอ๊กโอ้กว่าจะเจอไม่ได้โอ้เราต้องมีไม้ให้เยอะที่สุดนะข้างล่างโอเคได้แล้วต้นหนึ่งผมว่าผมตัดไม้อุ้ยกินอาหารก่อนผมจะรอให้มันลดเหลือสี่หลอดแล้วค่อยกินนะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะเห็นป่ะเวลากินเนื้อปุ๊บมันจะเต็มสี่หลอดเลยเฮ้ยพวกแกะพวกนี้เดี๋ยวผมจะขุดมันลงไปหมดนะโอเคไอ้ต้นไม้ถ้ามันไม่มีบล็อกหญ้าอย่างนี้มันจะโตป่าวะน่าจะโตแล้วผมว่าเดี๋ยวลองไปปลูกลงลองไปปลูกข้างล่างรอเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าที่ผมต้องการบล็อกหญ้านี่คือผมต้องการแบบเอาไว้เลี้ยงแบบสัตว์นะครับผมเฮ้ยดูดิพัฒนายังเอ้ยเอ้ยมาอยู่มาอยู่ตอนแรกผมต่อไปแต่ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มโอเคโอเครออีกนานนะผมว่าเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ไว้ครับผมนะอืมต้นโอเคตอนนี้ผมมีสามสามอันนี้แล้วผมนะสามต้นโอเคเดี๋ยวผมเอาบล็อกดินลงไปไหนๆก็ไหนๆแล้วปูให้ครบเลยก็แล้วกันมา โอเคลองดูว่ามันจะโตหรือเปล่าฮะ โอ้โหผมว่าพื้นที่มันแคบเกินไปเดี๋ยวผมค่อยขยายนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนไอ้ต้นไม้นี่มันสูงมากเลยนะเนี่ยอ่ะปลูกไปซะ โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะว่ามันจะโตเปล่าอ่ะเพิ่มแสงสว่างอ่ะ ระหว่างนี้ผมก็ต้องรอข้าวโตแล้วก็รอไอ้บล็อกหญ้านะครับผมให้มันเชื่อมลงมาข้างล่าง เดี๋ยวผมทำที่ขังสัตว์ก่อนโอเคเออครับรั้วไงวะแล้วลืมชิบหายละ งี้ปะ สติ๊กไม่พออีก อ๋อนี่เป็นประตูครับผมเอ้ยได้อยู่ว่าไงเราก็ต้อง เอ้ย มันมีเทคนิคอยู่นะครับผมนะเออไม่เป็นไรอย่างงี้แหละ เฮียมืดละนอนก่อนเดี๋ยว creeper มาระเบิด โอเค ทำไมกูไม่ใส่เยอะๆไปเลยวะ โอ้ stick ไม่พอผมต้องพยายามแบบเขาเรียกอยากประหยัดไม้อะ โอ้ยสี่อันน่าจะพอ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเอา บล็อกมาอุดตรงนี้ก็ได้นะไอ้เหี้ยมันไม่พอวะ บล็อกหิน โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหัวก็จะขยายไปอีกนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ก็เลยเอาแบบแค่ฉุกเฉินไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะ ผมต้องเอามาอย่างละสองตัวด้วยดิประเด็นมันถึงจะแพร่พันธุ์ได้ฮะ ไอ้แร่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เนี่ย copper แร่แร่ copper คือมันเอาไว้ทำอะไรวะงงวะเฮียมันอัปเดตมาใหม่ฮะผมไม่รู้เรื่องเลยเลยไอ้เหี้ย copper มันทำอะไรได้วะเป็นแร่แร่ใหม่เดี๋ยวผมลองไปทำพวก pickaxe พวกขวานดูดิว่าไปทำได้ปะ นี่เป็นแร่ใหม่นะฮะ ต้องเผาก่อนด้วย มันยังไม่ลามอีกเหรอเนี่ยอะไรวะ โหผมว่าต้องใช้เวลานานแน่ๆเลยวะ ทีมนี้ เดี๋ยวผมอาจจะตัดต่อกันแล้วกัน โอเคใส่ไว้ในกล่องก่อนนะขี้เกียจคิดว่าเอาไว้ตรงไหนโอเคเดี๋ยวลองดูดิว่ามันเป็นแร่อะไรวะ ทำ pickaxe ดิ อ้าวทำไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรได้วะเดี๋ยวลองดูดิ โอ้ยไฟสีฟ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ Lightning Rod เชี่ยอะไรวะ ล่อ ล่อฟ้าเหรอ อะไรเนี่ย สายล่อฟ้าเหรอ เอามาทำไมวะ เฮ้ย ทุกคน ลามมาอีกบล็อกแล้วครับผมนะ ตอนนี้ เหลืออีกเยอะเลย โอเค ต้นข้าวก็ยังไม่โตอะตรงนั้น หมูตรงนั้นมีสอง โอเค หมูมันกินแล้ว หมูมันกินแครอทนี่หว่า แล้วกูจะหาแครอทมาจากไหนวะ ต้องไปหาบ้าน เอ็น พี ซี อะผมว่า หรือไม่ก็ไม่เอาหมูก็ได้ คือมันกินอย่างอื่นก็ได้ หมูก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น กินพวกเนื้อแกะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะผมว่า เออ แต่ว่ามีหลากหลายอย่างมันจะดีกว่าไง ไอ้เฮ้ย ทำไงดีวะ ดูดิผมสามารถใส่ game mode ได้ป่าวะ G A M E ไม่ได้ครับผมนะ M O D E game mode หนึ่ง ไม่ได้ครับผมนะ มันไม่สามารถใช้คำสั่งอะไรได้เลย ใช้ list help seed tail อะไรวะ seed ดูดิ อ๋อ เป็น seed เฉยๆผมปิดการใช้คำสั่งไว้เหรอ โอ้ เรียบร้อยครับผมนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์แล้วนะ คือผมไม่ได้แบบใช้คำสั่งในการเล่นนะครับผมนะ ผมใส่ไม่ได้ ใส่สูตรไม่ได้ โอ๊ย ไอ้เหี้ยไม่มีหมู่บ้านเลยวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกาะ เกาะลอยฟ้า ใช่ปะวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ผึ้ง เฮ้ย เกาะลอยฟ้าทุกคน เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาให้ โอเค เก็บไว้ครับผมนะ จำเป็นอยู่ เราต้องใช้แบบหลายอันด้วยนะครับ เดี๋ยวปลูกใต้ดินก็ได้นี่หว่า เออ โอ้ย แค่แค่นี้เองเหรอวะ อะไรวะนี่ โอ้ย แต่มันลอยฟ้าได้ไงวะ ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย แล้วมีต้นไม้อันนึง สกายบล็อก เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อย่างเท่เลย ผมมีไม้ดำตรงนั้นด้วยครับผมนะ ไม่เอาแล้ว ผมขี้เกียจละ เฮ้ย หรือเอาดี เอาดีกว่าฮะ เพราะอยู่ข้างบนมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว นอกจากรอครับผมนะฮะ เฮ้ย ตรงนี้มีวัวครับผม ไอ้เหี้ยอย่างไกลเลย คือผมวิ่งมาไกลมากนะฮะ โอเค มาเอาไม้ดำ ไอ้ไม้ดำ ไอ้ตรงนี้ผมจำไม่ผิดมันต้องเอาไปสี่อันนะครับ มันถึงจะโต อุ้ย เหี้ยตกใจซอมบี้ไอ้สัตว์ อืม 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 โอเคฮะ สี่อันครบละ กลับดีกว่า โอ้ผึ้ง โอ้โห จริงๆ คือผมอยากเอาผึ้งไปด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีซิลูทอสครับผมนะ ก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี ไอ้เหี้ยแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย เอาเรียบร้อย ข้างบนนี้ใช่ปะน่าจะใช่ โอเค เราไปดูบล็อกหญ้ากันดีกว่า ไอ้เหี้ยถ้าบล็อกหญ้าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่โตนี่หว่าใช่ว่าเกมระบบ Minecraft เป็นอย่างนี้แหละ ผมต้องยืน เอ เอฟ เค ผมว่า เฮ้ย นี่เจอ emerald อยู่ตรงนี้ เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว ไอ้เหี้ยลืมไปว่าต้องใช้ pickaxe หิน โอ้ กู ไม่เป็นไร มันก็ไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดีฮะ emerald นอกจากแร่ เอ็น พี ซี เพราะว่าเราจะอยู่ใต้ดินอยู่ละ ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย เหี้ยกว่าจะหาเจอไก่ โอ้โห มีอีกตัวไหม เอ้ยนี่โอเคสองตัวครับผม ลากมาค่อยๆมาครับผมฮะ เฮ้ยเอามาเลยสามตัว เอามาเยอะๆเลย ไม้หมดไม้หมดไอ้น้อง มาลงมาลงมาลงมา นี่แหละ ไก่แล้วก็แพะนะครับผมนะ ผมจะเอาลงมา ไอ้นี่คือหมูนี่น่าจะยากนะผมว่า เฮ้ยโตต้นไม้โตอยู่ เฮ้ย สวยเลยสวยเลยอย่างงี้ เข้ามา เข้าไป เออ นี่แหละ เอ้ย ต้นไม้โตอยู่อ่ะ แบบไม่มีหญ้าครับผมนะ แต่เราก็ต้องใช้แบบในการ อันนี้อยู่ดี ผมจำไม่ผิดไก่มันไม่กินหญ้าใช่ปะ เออ เราสามารถเพาะได้เลยครับผมนะ แต่ว่านี่ตัวอื่นเนี่ยมันต้องกินหญ้านี่หว่า เฮ้ย โตอยู่ โตอยู่ โอ้โห โตต้นเดียวไม่ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะขุดเพิ่มแบบเยอะๆเลยฮะอันนี้ โอเค ก็ถือว่าโตอยู่ครับผม โอ้ผมเห็นอันนี้แล้วท้อไอ้เหี้ยเอ้ย ดูนี่มันเพิ่งมาแค่ไม่กี่บล็อกเอง โอ้โห ผมว่าเป็นวันนะดูสภาพแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ ข้าวโตแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งรออย่างนานไอ้สัส ไอ้โตจริงวะเนี่ย มันยังมีเขียวๆอยู่วะ ลองดูดิ เอ้าไอ้เหี้ยยังไม่โตไอ้สัสเอ้ย โอ้กูไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้มันเปลี่ยนอะ texture pack มันเปลี่ยนผมงงไอ้มันโตหรือยังวะเห็นมันเหลืองเชี่ยเลยกูนี่โอ้โหรอตั้งนาน ผมว่าผมต้องไปหา skeleton แล้วอ่ะ ผมกลัวตายเดียวประเด็น ไม่ได้ละขี้เกียจรอผมต้องไปหา skeleton แล้วจริงนะ โอ้โหอะไรกูวะรอตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ยไม่นะ ไอ้ตัวนี้ก็เริ่ม เริ่มใกล้มาถึงแล้วครับผมนะเดี๋ยวผมจะรอให้มันเข้ามาในถ้ำก่อนแล้วค่อย <laughs> อันนี้นะครับผมนะเออ ไม่งั้นถ้ารอไปถึงข้างล่างสุดผมว่าอีกยาวนานนะคลิปนี้นะครับผมนะ เอ่อผมจะทำอะไรนะหา skeleton ผมต้อง craft ดาบที่มันแรงๆครับผม ไอ้เหี้ยกูรออย่างนานอะไรของกูเนี่ย โอเค skeleton ว่าแต่มันจะไปหาที่ไหนวะ skeleton เนี่ย ต้องไปหาในถ้ำแหละผมดูสภาพแล้วเนี่ย เกาะเกิดอะไรก็ไม่มีเฮ้ยเหี้ยผมตายทำไงวะเนี่ย ปะ เฮ้ย รอบนี้ไม่หลงกลแล้วครับผมนะมันโตแล้วผมหา skeleton ไม่เจอเลยเฮ้ยเอ้ย โอเคผมจะรอสักพักให้มันแบบ ไอ้เหี้ยมันเหมือนสุกแล้วนะจริงๆดูดิแต่มันจะมีเขียวๆอยู่โอเคผมจะลองไม่ไม่ขุดดูลองปล่อยสักพักดูฮะ โอเคคือผมปลูกเพิ่มนะฮะนี่ครับผม แล้วก็ไอ้บล็อกหญ้านะครับผมนะมันก็ลามมาถึงค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะดูดิ นี่ครับผมเหลืออีกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาประมาณหกบล็อกตรงนี้ก็พอนะครับผมนะแล้วผมก็จะทำการอุดเลยนะครับผมนะ ก็จะทำการปิดคลิปนะครับผมไอ้ตอนนี้ก็วันนานมากแล้วนะครับผมนะ อ๋อนี่ไง texture เดิมอ๋อมันมีอันนี้ครับผมนะฮะนี่นี่นี่ นี่ครับผม คือปกติมันอันนี้ออกอ่ะเออเอาง่ายคือผมเอามายัดใส่สองกัน ไอ้เหี้ยมันเป็นแบบนี้อ๋อนี่ไงดูง่ายครับผมนะอันนี้ยังไม่สุกเออ ต้องรออีกนานแค่ไหนกันนะวะกู เรามาดูบล็อกแรก ไอ้บล็อกอันนี้มันอ้าวมันก็อันเดิมนี่หว่า texture เหมือนเดิมมันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเอ้ยถ่านถ่านเปลี่ยนปะถ่านน่าจะเปลี่ยนนะผมว่า อ่าถ่านเปลี่ยนแล้วนะครับผมเออเนี่ยคุ้นตากว่าเยอะเลยโอ้โหมันเปลี่ยน texture ให้มันมี texture ใหม่มาครับผมฮะ พอระหว่างนี้ก็ต้องรอไอ้ข้าวนี่โตให้โตหรือยังวะ ไม่กล้าขุดวะ รอสักพักก็แล้วกันฮะ ลองดูดิข้าวไหมครับ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมไอ้พวกนี้ น่าจะสุกแล้วดิใช่ปะ เนี่ย ดูผมดิไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นนานจนขนาดต้องดูคนอื่นเลยว่ามันสุกหรือยังไอ้เหี้ย เนี่ยมันน่าจะสุกแล้วนะผมว่าเนี่ย ใช่ปะ เนี่ย สุกหรือยังวะ เนี่ยดูดูแล้วผมดูฮะน่าน่าน่าจะสุกแล้วนะ ข้าวสุกเขียนไปดิ <laughs> อ้าวไอ้เหี้ยเป็นอะไรไม่รู้ฮะ ไม่มี เอ้ยผมว่าน่าจะสุกแล้วนะลองดูไหม มาถ้าถ้ามันยังไม่สุกผมปิดคลิปเลยนะ เออสุกแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยกู เอา <laughs> ลุ้นตั้งนานไอ้สัตว์โอเคครับผมนะ quest ต่อไปคือลากแกะครับผมแกะมานี่ แกะต้องเอาไปสองตัวด้วยนะครับผมนะจะมืดจังเนี่ยหุ้ยเหี้ยแล้วจะมืดแล้วต้องรีบ อีกตัวอีกตัวไม่มีเหรออีกตัวอยู่นี่โอเคมา โอ้ยเฮ้ย กว่าจะได้ครับผมนะกว่าจะมา กว่าจะสุกจริงๆมันสุกนานแล้วเราไม่รู้เรื่องเองครับผมอะเอ้ยตามมาดิ เฮ้ยเออ แกะนี่มีทั้งขนแล้วก็มีทั้งเนื้อแกะด้วยนะครับผมคุ้มมากผมบอกว่าเลย นะไอ ขนแกะทำอะไรได้บ้างวะไม่รู้ฮะแต่เอาไปไปก่อนก็แล้วกันนะผม เพราะเราจะไม่ขึ้นมาบนบกอีกแล้ว มาเพื่อน มาดิ เออ เฮ้ยบล็อกหญ้าเฮ้ยใกล้แล้วครับผมนะใกล้ได้ปิดคลิปแล้วกู โอเคเดี๋ยวผมจะเอานี้ถือแทนก่อนแล้วก็ จะได้เข้าง่ายๆ โอเค เฮ้ยมาดิเออ เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องมามา ลงมามาอยู่กับพี่น้อง โอ้ไก่อยู่นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเอาแค่สองอย่างก่อนก็พอนะครับผมนะผมรู้สึกว่า มันต้องหาของอีกเยอะผมยังไม่มีแครอทเลยอะ ที่จะเอาอันนี้มาได้ โอ้ยเฮียกันเนอร์ creeper ที่จะเอาอ่า หมูมาได้วัวก็วัวก็ข้าวนี่หว่าเออ แต่ไม่มีไม่ได้ทำห้องแยกไว้อะ วัวแถวนี้ผมวิ่งแถวนี้ไม่เจอเลยนะวัว ยังไงก็ ยังไงก็ต้องรออันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมวิ่งหาวัวแป๊บหนึ่งฮะ ขุดขุดห้องเสริมด้วยดีกว่า โอเคครับผมห้องวัวเสร็จละเดี๋ยวไปหาวัวก่อน มันต้องมีสองตัวด้วยดิเฮ้ย งานหนักเลยทีนี้แม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้วัว อยู่ไกลฮะไม่ใช่งานหนักหรอก โอเคอันนี้ก็อีกไกลอยู่โอเค ถ้าผมเห็นล่าสุดมันอยู่นู่นไกลนู่นเลยฮะ โหเฮียอยู่ยังไกลเลย มา ไหนๆก็มาแล้วมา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 อันนี้ที่ผมอ่ามาเจอเกาะลอยฟ้าถ้าจำได้ปะนี่แหละผมจำได้ว่าตรงนี้มีวัวอยู่นี่หว่า โหโคตรไกลมา ลงน้ำมาเออว่ายน้ำไปขี้เกียจวิ่งอ้อมเพราะผมมันไกลฮะ ไปเที่ยวว่ายน้ำก็ยิ่งช้ากว่าเดิมอีกว่า โอ้โหเฮียกูลากมาจนมืดเลยเนี่ย เร็ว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 ตัวอะไรมา ก็ถึงบ้านแล้วฮะ โอ้ยเหี้ยซอมบี้มา ชิบหายละ แค่ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก มันเสียเวลาตรงที่ต้องข้ามน้ำเมื่อกี้มาโคตรนานเลย มาดิไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่อย่างโง่เลยเนี่ย เออ โอเคทางลงบ้านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยตัวนี้มันอย่างโง่เลยหลายรอบแล้วเนี่ยมันมองมันมองเฉยๆแล้วมันก็ไม่เดินไอ้สัตว์ลีลาชิบหาย โอเคลงมา เออ มันได้อย่างงี้ดิวะ มามาเพื่อนมา เอาไป เออเรียบร้อย เดี๋ยวบอกไฟให้นิดนึงอ่ะ โอเค โอ้ ต่อไปฮะรอย่าครับผมไอ้เหี้ยนี่แหละโอ้โหนานของจริงผมบอกเลย นอนก่อน โอเคหญ้าอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าบล็อกอีกห้าบล็อกครับผมเดี๋ยวผมยืน เอ เอฟ เค แป๊บเดียว